สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง วิถีหนุ่มอีสานนะครับวันนี้ผมจะพา เพื่อนๆพี่ๆนาๆทุกคนนะครับ มา มาลองใส่ตุ่มปลาซิวลองเบิ้งนะครับ ผมเห็ดตุ่มปลาซิวไปสองหลังนะครับ แต่ผมก็บ่ฮู้ว่ามัน สิมีปลาปลามันสิมาเข่าบ่นะครับ อ่าสำหรับ พื้นที่ที่ผมมาใส่ก็สิเป็นลำห้วยไอ้ ลำห้วยเก่านะครับ ที่ผมสิมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้นะครับ ครับนี่ก็สิเป็น เขตหน้าเพิ่นนะครับ วางนี่นะครับ อาทิตย์วังหันนะครับ ฝนมันตกหนักนะครับ ติดต่อกัน อ่าสามสี่มือนะครับน้ำท่วม หมดเลยครับ แถวนี้ครับ เต็มไปด้วยน้ำนะครับ ให้นี่น้ำท่วมไปเลยนะครับ ให้นี่เพิ่นมันก็ลึกนะครับอ่าความลึกมันก็ลึกนะครับนี่ครับ เป็นประมาณนี้นะครับน้ำนะครับมาหอดพี่เลยนะครับท่วมมาหอดพี่ครับท่วมมาเบิดครับแถวนี้ แถวถนนแถวนี้นะครับ เขามาวางนี่ครับน้ำห้วยมัน ไอโซขึ้นมานะครับ บ้านผมผมสิเอิ้นน้ำออกแกงนะครับ อ่า บนนี้ครับลักไอ้ซักเกเดอยู่ให้หน้านะครับบ่แม่นลักอื่นนะครับ เพิ่นใส่หม่องนะครับ <laughs> น้ำไหลจนได้ใส่หม่องเพิ่นว่านะครับ ผมไปถามเจ้าของหน้าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้ ปลาตะเพียนนะครับสองตัวนะครับกับ ไอ้ปลาปลากดนะครับ ตัวหนึ่งตัวใหญ่เลยครับเพิ่นว่า อ่านะครับ เต็มเบิดนะครับถ่วมเบิดนะครับ แถวนี้นะครับล้นมาหอยไปเลยนะครับน้ำห้วย บ้านผมผมจะนำออกออกแกงนะครับนี่ครับแถวเขตดอนปูตาครับ น้ำท่วมไปเบิดเบิดเลยครับ อ่าครับ ไปเบิ้งตุ่มปลาซิวน้ำกันครับ ซึ่งผมก็ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ แต่ถามมาหลุนเบิ้ง น้ำกันยังมือแรงนะครับ ว่ามันสิถือหรือบ่นะครับ เพราะว่ามันป่ามัน น้ำมันท่วมเมื่อกี้นี่ผมว่าป่ามันหนาสิลง ห้วยหลายเติบอยู่นะครับ อ่า นี่ครับเบิ้งครับ เบิ้งไอ้ลำห้วยครับ อันนี้ครับตุ่มผมนะครับ เห็นบ่ อ่าสีแนมบ่เห็นปานใดเด้อครับเด้อ อ่า เบิ้งครับน้ำมันท่วมครับเบิ้งครับมันเอาผักบุ้ง ผักบุ้งขึ้นมาใส่อัน ต้น ต้นคอไว้ครับ เบิ้งพี่น้อง เบิ้งครับผมท่วมหมดเลยนะครับแถวนี้มิดหมดเลยครับ คนครับ เบิ้งครับผักบุ้งขึ้นมาข้างอยู่ ไอ้ต้นไม้นะครับ อ่าผมใส่ไปสองหลังนะครับ นี่ครับ ถ่วมมาหอดพี่แล้วครับแปะเม็ดพี่เลยนะครับ ขึ้นหอดกงใหม่เลยนะครับ อ่านะครับ ไปเบิ้งตุ่มน้ำกันนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่ามันสีเขาหรือบ่เขานะครับ แต่ก็อยากมาลองเบิ้งนะครับ ถามมันเขานะครับ ผมก็สิเฮ็ด ตุ่มมาใส่เพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้ผมทดลอง อ่าเฮ็ดมาใส่ลองเบิ่งแค่สองหลังนะครับ ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดใน YouTube เพื่อกันนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดอันใหญ่ปานใดนะครับไอ้เฮ็ดน้อยๆนะครับ ผมลองมาเฮ็ดใส่ลองเบิ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับ อ่า พี่น้องอาจสิแนมบ่ชัดเด้อครับเด้อเพราะมันแสงแดดมานะครับ นี่ครับผมใส่ไปสองหลังนะครับ อ่านะครับ ไปเบิ่งอีกหลังนึงครับ ก็สิมีป่าบ่มีป่านะครับผม อยากมาลองเบิ่งนะครับแต่ว่าน้ำมัน ท่วมเมื่อกี้นี่หอดมาหอดพีนะครับท่วมหอดหน้าเขาพุ่น ปลาเป็นตะลงอยู่หน้าผมว่า นะครับขั้นอันนี้บ่ถือบ่มันก็สิ เอาเบ็ดมาใส่นะครับ ใส่เบ็ดนี่อาจจะถือนะครับ อ่า เห็นน้อยอีกหลังหนึ่งบัด นี่ครับผมอีกหลังหนึ่งครับ นะครับอีกอีกหลังหนึ่งครับ อีกหลังหนึ่งนะครับ อ่าคอยมาลุ้นน้ำกัน มือแรงนะครับ มือแรงนะครับ ตอนยามนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะถึกหรือบ่ถึกนะครับ เข้ามาถือกับดีเฮ็ดมาใส่อีกนะครับตุ่ม ทดลองเบอร์ซื้อ อ่าไปเจอกันมือแรงนะครับตอนยามนะครับคอยมาเจอกัน พอกันมือแรกครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลายามแล้วนะครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับว่ามันจะถือหรือบ่นะครับ สองหลังนะครับผมทดลองใส่เบิ่งนะครับว่ามันจะถือหรือบ่นะครับ ถามบ่ถือกัน เซามาใส่นะครับให้น้ำมันนิ่งครับตอนนี้น้ำมันยังมันก็ยังไหลอยู่ครับ แต่ว่าผมก็อยากรู้ว่ามันจะถือหรือบ่นะครับผมใส่ไปสองหลังนะครับเมื่อเช้า ปาดครับ น้ำบกอย่างคักเลยครับ น้ำลงเป็นสองคืบครับผม โอ้ตุ่มผมลอยเลยครับ อ่าครับพี่น้อง ตุ่มผมครับลอยเลยครับ <laughs> ตุ่มเขินน้ำครับเพราะว่าน้ำมันลงนะครับ เมื่อเช้าน้ำมันอยู่พี่นะครับเมื่อเช้า เมื่อเช้าน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่เพียงพี่เลยนะครับ เมื่อเช้าน้ำมันอยู่เพียงพี่ได้พี่น้องเมือง เบิ่งนะครับน้ำมันลงเร็วครับ โอ้อย่าบ่ถืออยู่ครับหลังนี้ โอ้บ่ถืออีหลีครับ บ่ถือจักตัวนะครับ น้ำมันลงพี่น้องมันเขินบางทีบางห้อยน้ำครับเมื่อเช้านี่ผมใส่ลงบักเลิกได้ครับเมื่อเช้านี่ นะครับผมใส่ลงเกือบ จูปากมันพี่นะครับ เหลือทำนี่ครับผม โอ้บ่ถือเลยครับ บ่ถือครับหลังนี่ไปเบิ่งอีกหลังสุดท้ายครับหลังที่สอง นะครับว่าจะถือบ่ ถามมันเขินน้ำนั่นนี่ก็ จบกันนะครับบ่ถือ นะครับบ่ถือจักตัวเลย นะครับอาจจะแนมบ่เห็นเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะมันย้อนแสงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับสี่โมงกว่านะครับ เกือบห้าโมงแล้วเกือบห้าโมงแล้วนะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันอีกหลัง ที่สองครับหลังสุดท้าย หลังนี้จิถืออยู่บนเนาะ นะครับนี่ครับ เหงื่อยังคือเก่าครับเพราะว่ามันเขินน้ำนะครับ เชือกกระขาดครับหลังนี่ นะครับ ไปเบื้องหลังที่สองครับ อ่านี่ครับหลังที่สองหลังที่สองก็เคินหน้าเหมือนกันพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าหลังนี่ผมใส่เลือกกว่าหลัง หลังแรกครับเพราะว่าหลัง หลังแรกยาวมากเหมือนกันปาก ปากตุ่มมันขาดนะครับผมเลยใส่ไว้สูง แต่ว่าตัวนี้ปากมันยังดีผมเลยใส่ไว้ต่ำๆครับ ไปเบิ่งกันครับหลังนี่ครับ มีจักตัวบ่ครับ อ๋อ ถืออยู่ครับแต่ว่าถือบ่หลายนะครับ ประมาณ ประมาณเศร้าตัวนะครับ มันก็ยังบ่คันแม่น ยามบ่ทันเป็นช่วงมันนะครับ นะครับเดี๋ยวประมาณเศร้าตัว หลังนี้นะครับ ต้องให้น้ำนิ่งๆก็หนียักหน่อยครับพี่น้องเพราะมัน อันนี้น้ำมันยังไหลแห้งครับแต่ว่าผมก็ลองมามาใส่ เลือกวางใส่ที่มัน น้ำมันบ่แห้งปานใดครับน้ำมันไหลบ่แห้งนะครับ เรื่องปลามันก็ยังบ่ทันได้ลงหน้าปานใดนะครับ ต้องอีกช่วงอีกหัวลมออก เขาพรรษาแล้วจักหน่อยนะครับเฮ้ยช่วงออกออกพรรษานะครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งนะครับ นะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง ประมาณเศร้าตัวนะครับ เพราะมันยังพันยังมันยากมันไปไหนนะครับแต่ต้องให้น้ำมันนิ่งนะครับ อีกจักหน่อยอีกจัก ช่วงน้ำมันลดจักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่ใหม่ให้เบิ่ง นะครับ อ่า นี่ก็เป็นการทดลองเบิ่งซื่อนะครับว่ามันจะถือขึ้นบ่ถือนะครับแต่มันก็ ถ้ามันผมเอามาใส่จัก หาหลังนี่มันก็สิได้เพราะ กินแรงอยู่พี่น้องแต่ว่าผมเอามาทดลองเบิ่งนะครับ แต่มันก็มีพอได้ใส่อยู่นะครับเดี๋ยวต้องถ่าให้มัน น้ำมันขวานลงกว่านี้จักหน่อยนะครับถ้าฝนมันบ่มาอีกนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันนิ่งนะครับ อ่าและอีกอย่างหนึ่งก็ให้ช่วงปลามันลงนะครับช่วงปลาลงก็คือช่วง ออกพรรษานะครับ ช่วงหัวลมออกนะครับบ้านผมมันสิเอิญนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็วิ่งหลายครับมาทดลองเบิ่งใส่ตุ่มซื้อนะครับ อ่า ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแต่ก็อย่าลืม อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนำเลยนะครับเด้ออ่าอย่าเพิ่งลืมผมนะครับอาจจะบ่ได้ลงคลิปดูนะครับแต่ผมก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะเกือบเดือนนึงนะครับที่ผมบ่ได้ลงคลิปนะครับผมก็ต้องขออภัยนำนะครับ อ่า อ่าพี่น้องครับ ผมเอามาปล่อยนะครับผม ไอ้มันได้บ่หลายนะครับปล่อยลงนะครับ ปล่อยลงน้องสานี่แหละนะครับปล่อยลงสาเจ้าของนะครับ นี่ครับ มันได้ทราบกว่าตัวนะครับพี่น้องมันได้บ่หลายนะครับถ้ามันได้ ถ้าหลังที่สองถ้ามันบ่เขินน้ำมันก็สิได้พ่อมกอยู่นะครับอันนี้ผม ว่ามันบ่ได้นะครับ ปล่อยมันนะครับปล่อยมันซะ นะครับอ่า ไปค่อยมาลุ้นน้ำกันนะครับ เดี๋ยวนะครับคลิปหน้านะครับ ผมสิมาแก้มือใหม่นะครับ แต่ว่า ผมจะให้น้ำมันไอ้ลงซะก่อนนะครับ